สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ของชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบสอง กรกฎาคม การทำนายดวงแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไป อาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์ด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบอ่านดวงรายวัน ก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับดวงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีมิถุนค่ะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ตำแหน่งตนุคือตัวตนของคุณชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณได้ไพ่ The Lovers อาจารย์มองว่าเรื่องที่จะเป็นประเด็นสำคัญของคุณในช่วงเดือนนี้น่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะ หลายคนน่าจะมีโอกาสที่จะมีทางเลือกที่สองที่สามเข้ามานะ แม้แต่กระทั่งคนที่โสดอยู่เนี่ยก็น่าจะมีคนเข้ามาจีบด้วยนะ แล้วก็ถูกอกถูกใจกันมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของการเงินคุณได้ Six of Wands นะคะ การเงินนะคะ หรือว่าการทำมาหากินที่จะให้ได้เงินให้ได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย จะมีเพื่อนฝูงจะมีคนรอบข้างเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะนะ โปรเจกต์ต่างๆ ในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะ ก็จะเรียกว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะคะ มันก็จะเป็นแบบเป็นไปตามขั้นตอนตามจังหวะเวลานั่นแหละนะ แล้วก็มันจะมาสำเร็จนะได้ดีนะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ต่อมานะคะ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม สิ่งแวดล้อมนะ พี่น้องเพื่อนฝูงนะ คุณได้ไพ่ The Justice นะคะ ดูเหมือนว่าคนรอบข้างของคุณนะ ช่วงนี้น่าจะกำลังมีปัญหาทางกฎหมายอยู่ อาจจะโดนฟ้องร้องนะคะ หรือมีเรื่องของการที่เรียกว่าเซ็นเอกสารนะ มีการร่วมหุ้น ร่วมทุนลงทุนกันนะ เซ็นสัญญา หรือว่าเซ็นเอกสารเปิดบริษัท ปิดบริษัทกัน อะไรทำนองนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่นะคะ คืออยู่แป๊บๆแล้วก็ออกไปข้างนอก ออกไปเดิน ออกไปเดินเล่น ออกไปเที่ยวอะไรประมาณประมาณนี้นะคะ จะค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว ใครที่มีลูกหลานบริวารนะคะ ก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงว่าถ้าใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยระวังน้องเขาจะแบบหลุดออกไปเที่ยวข้างนอกเนาะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ King of King of Cups นะคะ King of Cups ไปเนี่ยกำลังบอกว่าช่วงเดือนนี้นะคะ คุณน่าจะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาได้ดีเลยนะสำหรับหลานบริวารทั้งหลายนะคะ เขาน่าจะมีเรื่องมาปรึกษามาขอคำชี้แนะแนะนำอะไรบางอย่างกับคุณนะนะ แล้วคุณก็สามารถเป็นแบบเหมือนเป็นผู้ฟังที่ดีอะไรอย่างเนี้ยให้เขาได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ The Tower นะเอ่ออาจารย์ต้องบอกว่าอุปสรรคที่จะเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะบางทีมันบางครั้งนะมันจะเข้ามาแบบว่าชนิดที่เรียกว่าไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะมันทำให้คุณแบบอาจจะเหมือนแบบควบคุมสถานการณ์ได้ยากนะมาแบบเซอร์ไพรส์มากอะไรประมาณนี้นะหลายคนเลยทีเดียวน่าจะมีโอกาสที่เรียกว่าเอ่อเรื่องของการถูกโยกย้ายนะคะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบชนิดที่ฟ้าผ่าเลยนะคะนะหรือว่าถ้าหากว่ามีเรื่องของการติดต่อลูกคงลูกค้านะคะลูกค้าก็จะเปลี่ยนอยู่ๆก็จะเปลี่ยนออเดอร์หรือเปลี่ยนคำสั่งนะคะเข้ามาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวประมาณนั้นเลยนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ Seven of Cups นะอาจารย์มองเรื่องของความรักเนี่ยคือมันสัมพันธ์กับไพ่ประจำตัวของคุณนะก็คือคำว่าทางเลือกนะ ถ้าหากว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะมีคนอื่นเข้ามาในวงจรชีวิตคุณอีกนะคะหรือว่าอาจจะเข้ามาทางแฟนคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นตัวคุณเนี่ยแหละที่จะเหมือนมีช้อยอื่นๆมีตัวเลือกอื่นๆน่ะเข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าคุณต้องมองให้ดีนะคืออย่ามองคนแค่เปลือกนะคะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันเหมือนไพ่ของคนที่คือหลงติดอยู่ในอยู่ในมโนความคิดของตัวเองนะคะอยู่กับความฝันของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะมองคนแบบผิวเผินมากไปนิดนึงนะอาจารย์มองว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือกใครนะจะเลิกคนเก่าไปมีคนใหม่หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ดูเขาให้ลึกซึ้งก่อนนะคะ สำหรับคนโสดนะคะอาจารย์ก็อยากจะเตือนว่ามันมีน่าจะมีหลายๆคนนะคะที่มีตัวเลือกเข้ามามีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาหยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะนะแต่ว่าต้องมองกันลึกๆนิดนึงนะเพราะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้ดีอย่างที่เขาสร้างภาพนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ Ace of Pentacles นะ อาจารย์มองว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายช่วงเดือนนี้เนี่ยถ้ามันจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาน่าจะเกิดกับเรื่องของโรคกระดูกนะคะอาจจะเกิดจากการที่คุณอาจจะน้ำหนักเยอะเกินไปอ้วนเกินไปพุงใหญ่เกินไปทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยมีปัญหานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุอาจจะทำให้คุณแข้งขาหักนะคะกระดูกหักนะคะหรืออย่างเบาๆก็ฟันหักอะไรเงี้ยนะคะขึ้นมาได้ ต่อมานะไพ่ในภพสุภะนะคะ Three of Swords อาจารย์มองว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายในช่วงเดือนนี้นะกับคุณเนี่ยน่าจะมีเรื่องปะทะคารมกันมากอยู่พอสมควรอาจจะมีถึงขนาดที่เรียกว่า ผิดใจกันจนกระทั่งไม่มองหน้าไม่เผาผีอะไรกันอีกเลยนะคะคุณกับผู้ใหญ่กับคนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนกันมาบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าเลิกคบนะไม่แบบว่าคนละทะคนละทิศคนละทางต่างคนต่างไปกันเลยนะคะ อีกในหนึ่งนะคะคนทำงานอาจจะถูกผู้ใหญ่ถูกเจ้านายถูกลูกค้าเนี่ยตำหนิแบบค่อนข้างรุนแรงได้ ต่อมานะคะไพ่ในภพการงานนะคะคุณได้ Queen of Cups นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้คนที่ทำงานเป็นลักษณะของที่ปรึกษานะครูแนะแนวนะคะจิตนักจิตวิทยานะคะจิตแพทย์นะคะหรือจนกระทั่ง อาจจะเป็นลักษณะของ เอช อาร์ หรือว่าพวกแบบหมอดูก็ยังได้นะคะ ช่วงนี้ลูกค้าจะเริ่มเข้ามามากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าคุณพยายามใช้เรื่องของสัญชาตญาณหรือเรื่องของเซนส์ของคุณเอาไว้ให้เยอะๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีความเฉียบคมในเรื่องของแบบว่าการเขาเรียกว่าคือสัญชาตญาณของคุณจะค่อนข้างแบบค่อนข้างแม่นนะคะนะคะ Sixth Sense คุณจะดีมากนะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปนะคะ ให้พยายามฟังเสียงจากภายในของตัวเองนะคะนะบางทีก็เหตุผลเนี่ยเราก็ต้องใช้ด้วยแหละ แต่เราก็ต้องลองแบบว่าฟังเรื่องของสัญชาตญาณภายในของตัวเองบ้างว่าเฮ้ยมัน ทางที่เรากำลังจะตัดสินใจเนี่ยมันถูกหรือมันผิดหรืออะไรยังไงนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของลาภะนะคะ คุณได้ไพ่ Five of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องของโชคลาภหรือเรื่องของผลประโยชน์อะไรใดๆก็ตามเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้ง่ายนะคะ มีการแข่งแย่งชิงดี มีการแข่งแบบว่าแย่งแบบเรื่องของสมบัติเรื่องของเงินทอง เรื่องของผลประโยชน์นะคะนะหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างเนี่ยนะจะทำให้คุณกับคนรอบตัวกับคนรู้จักเนี่ยนะมีเรื่องบาดหมางใจกันได้นะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Nine of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่า คุณน่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีลักษณะที่เรียกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงโสดนะคะ หรือว่าไม่โสดก็ได้แหละ แต่เขาจะเป็นคนที่มีฐานะมั่นคงนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบว่าเรียกว่าเรื่องของเงินทองทองอะไรอย่างนี้คือสบายมือนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไฮโซนิดนึงนะคะ คนนี้จะน่าจะเป็นคนที่แบบหนุนหลังคุณอยู่นะคะ ให้ความช่วยเหลือคุณแบบลับๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เรียกว่านะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ช่วงนี้บางช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมอยู่ๆคุณจะรู้สึกคุณเหงาอะนะคะ แล้วก็แม้ว่าเออคุณรู้อยู่แล้วแฟนคุณไม่อยู่แฟนคุณไปทำงานอะไรเงี้ย แต่บางครั้งเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยแบบชีวิตอะไรๆมันก็สมบูรณ์เนอะ แต่ว่าทำไมมันเหงาจังเลย มันรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง คุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็โอเคจบกันไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีมิถุน ใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย